ครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้ทุกคนครับ อันนี้เป็นภาพอุโบสถ อุโบสถวัดเขาช่องลมนาเกลือนะครับผมเนาะ บูรณะเสร็จเมื่อ 2562 นะพี่น้องเนาะ สร้างเสร็จเมื่อ 2562 นี่ครับ น้าจ่าสิถ่ายบริเวณรอบๆ ให้พี่น้องน้องเห็นนะครับ สวยงามตระการตาครับ นี่ครับ นี่ต้นม่วงพี่น้องนะ ม่วงเต็มต้นเด้พี่น้องนี่ ม่วงหลายๆ พี่น้อง กำลังสุกพี่น้องเนาะ สุกแดดและสุกธรรมชาติพี่น้องเนาะ บ่ฮู้จักครับนี่ มาพี่น้องมา มาชมวิวทิวทัศน์กับอาจารย์เลยครับ นี่เป็นภาพอุโบสถสวยๆ งามๆ ถ่ายฝากพี่ฝากน้องกันรับชมครับผม เป็นบริเวณรอบๆ อุโบสถ อันนี้ก็มีแม่ชีเขาทำภารกิจในอุโบสถนะครับนะ สวดมนต์ ทำตั้งจิตอธิษฐานนั่งสมาธินะพี่น้องเนาะ ก็พี่น้องสาธุชนคนมารับชมบริเวณรอบวัดแล้วพี่น้องเนาะ นี่พระสงฆ์องค์เจ้าก็เพิ่งฉันข้าวเสร็จพี่น้องเนาะ เพิ่งฉันข้าวเสร็จ ลมดีดีพี่น้อง ลมพัดวีวีพี่น้องเนาะ ลมพัดวีวีเลยพี่น้อง นี่ครับ มีม่วง บ้านเฮาเอิ้นม่วงไข่พี่น้องเนาะ นี่ครับ ม่วงไข่ หมากสุกกำลังสิมี หมากสุก หมากสุกกำลังสิเริ่มสิสุกพี่น้องเนาะ ครับ น้าจ่าถ่ายบริเวณวิวที่จะให้พี่น้องเบิ่งกัน รับชมกันเลยพี่น้อง รับชมพร้อมกันเลยครับ พี่น้องมา น้าจ่าสิพาไปเบิ่งหม่องข้างๆ พระอุโบสถครับพี่น้องเนาะ สวยงาม ก็สิ่งปลูกสร้างก็หลายอยู่พอสมควรพี่น้องเนาะ ก็จัดเป็นที่เป็นหลักเป็นแหล่งดี มีต้นขามป้อมพี่น้องเนาะ เป็นรอบๆ วัดกันเลยครับ บริเวณรอบๆ วัดกันเลยพี่น้องมา กำลังสร้างกำลังหยังอยู่พี่น้องเนาะ นี่เป็นบริเวณรอบๆ วัดกันเลย มีต้นพิกุลพี่น้อง ต้นพิกุลก็หลาย ต้นพิกุล ลมเย็นดีพี่น้อง ลมเย็นชุ่มชื่น เย็นสบายใจ ฮ้อนพี่น้อง โอ้ย ฮ้อนคักฮ้อนแน่ ฮ้อนบ่ล้ำบ่เหลือ ฮ้อนอีหลีอีหลอเด้อพี่น้องเนาะ เป็นบริเวณรอบวัดครับพี่น้องเนาะ จั่งใดมื้อนี้ก็นะจ๊ะก็สวัสดีตอนเที่ยงพี่น้องทุกคนครับ ตอนเที่ยงฮ้อนๆ พี่น้องเนาะ จั่งใดก็ฝากให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะจ๊ะเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปนะพี่น้องเนาะ เป็นต้นหูกวางพี่น้องเนาะ ครับ วันนี้ก็นะจ๊ะก็ขอสวัสดีพี่น้องทุกคน บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ